ทีนี้เวลาการลบกันเนี่ยหลังจากที่ทำอันนี้เสร็จเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือค่า b1 บอกไว้ก่อนนะคะสิ่งที่เราจะได้ก็คือค่า b1 เพราะฉะนั้น เราจะเอา4ลบ5หรือ5ลบ4ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เราแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันจะได้ออกมาก็คือค่า b1 ถ้าเราเอา4ลบ5 b1 จะเป็นอะไรคะ 12,000 ลบ 16,000 b1 จะเป็นลบแต่ถ้าเราเอา5ลบ4 b1 จะเป็นบวกแค่นั้นเองถ้าเราอยากให้ค่ะเรารู้แล้วว่าเสร็จจากขั้นตอนนี้เราจะได้ค่า b1 เพราะฉะนั้นให้เราเลือกสมการ อะไรก็ได้ที่มีค่า b1 มากกว่าตอนนี้5มี b1 มากกว่าสมการที่4อาจารย์เอา5ลบ4เอา5ลบ4ตรงนี้ b0 ลบกันแล้วเหลือ0หายไป 16,000 ลบ 12,000 13,000 ลบ 11,000 3,400 ลบ 2,900 เวลาลบก็คือลบทั้งสมการนะคะเราก็จะได้ออกมานะคะ5ลบ4อันนี้คือสิ่งที่เราได้ b0 หายไปแล้วตอนนี้เราเหลือตัวแปร2ตัว ที่เราไม่รู้นะคะเราจะหาค่า b1 จากสมการนี้ หาได้ไหมคะ b1 ได้ไหมมันจะได้ค่า b1 ที่เป็นยังไม่เป็นตัวเลข เพราะอะไรคะเพราะเรายังไม่รู้ b2 เราจะยังไม่ได้ค่า b1 ที่เป็น6 7 8 0.5 หรืออะไรก็ตามเราจะได้ค่า b1 ออกมาได้เหมือนกันแต่ยังเป็นตัวแปรอยู่ตัวแปรหนึ่ง ให้ทำหาค่า b1 ทำเป็นไหมคะหาค่า b1 ย้ายข้างสมการ ไม่มีอะไรเลยอันนี้แค่ย้ายข้างเฉยๆนะคะ ย้ายข้างสมการเป็นไหม ต้องควรเป็นเนาะมาจนถึงขั้นนี้ละการย้ายข้างสมการเวลาย้ายชั้นเดียวหมายความว่าถ้าบวกย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็น ลบคูณเปลี่ยนเป็นหาร ถ้าตรงนี้ 3955.48 b1 ทำอะไรอยู่ คูณอยู่เป็นค่าบวกย้ายไป หารอย่างเดียวไม่ต้องเปลี่ยนเป็นลบไม่ต้องทำ double นะคะคุณสมบัติมันเป็นอะไรย้ายเป็นตรงกันข้ามมันเป็นบวกเปลี่ยนเป็นลบมันเป็นคูณเปลี่ยนเป็นหารทำแค่นี้นะคะอ่ะย้ายข้างแล้วเดี๋ยวเราจะได้ค่า b1 ออกมาทำไมทุกคนดูแบบดูงงกับการย้ายข้างสมการ ทำไมอ่ะย้ายข้างสมการที่ทำมาตั้งแต่แบบเริ่มเรียนคณิตศาสตร์อันนี้ตั้งแต่ชั้นไหนไม่ใช่ปริญญาตรีแน่นอน พื้นฐานคณิตศาสตร์อันนี้ มาเริ่มต้นย้ายอะไรไปก่อน เรากำลังจะหา B1 สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับ B1 คือตรงไหนคะ B2 ไปก่อนทั้งก้อน ทำยังไงคะ ย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่ง ย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งตอนนี้ B2 ตอนนี้เรามองทั้งอันนี้ มองทั้งก้อนนี้แสดงว่ามันมีคุณสมบัติแค่ บวกเฉยๆดูยากเนาะสำหรับทำไมเนี่ยพวกเราดูงงทำไมอะย้ายข้างอะย้ายข้างเฉยๆ ตอนนี้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ B1 ก็คือ B2 B2 เป็นบวก1842มันไปคู่กันตอนนี้ยังไม่ได้จับมันแยกออกจากกันมันเป็นบวกอยู่ย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นลบแค่นั้นเอง ทำไมอ่ะเราจะไปหารทำไมอ่ะถ้าเราไปหาร B2 มันก็ยังคาอยู่เหมือนเดิมอ่ะแล้วมันอยู่คู่กันตอนนี้เรายังไม่มีค่า B2 เราไม่สามารถแยก 1842.72 ออกมาจาก B2 ได้นะมันต้องไปด้วยกันอยู่ดังนั้นตอนนี้มันมีคุณสมบัติแค่เป็นบวกเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นลบตอนนี้เราได้ 3955.48 B1 แล้วก็ 470.91 ลบด้วย 1842.72 B2 เราจะทำให้เหลือ B1 อย่างเดียวได้ไหม ได้ยังคะ B1 มีค่าเท่ากับมันยากอะไรมันจะจบอยู่แล้วเนี่ย B1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะทำไมดูยากจัง นี่เดี๋ยวคณิตศาสตร์ปกติธรรมดาไม่ได้ให้คิดซับซ้อนอะไรยากขนาดนั้นเลยเหรอ B1 ก็มีค่าก็บอกแล้วมันไม่ได้ค่าตัวเลขอยู่แล้วเพราะมันติดค่า B2 นั้น B1 มันก็ได้ค่าเหมือนกันแต่ค่ามันยังอยู่ในรูปแบบของสมการอยู่นะคะเราได้ B1 เป็นสมการที่ 6 หลังจากที่เราเอาสมการ 1 กับ 2 มากำจัดค่า B0 ลงไปแล้วนะคะ สมการที่ 1 เปลี่ยนเป็นสมการที่ 4 สมการที่ 2 เปลี่ยนเป็นสมการที่ 5 นะคะเอา5ลบ4เรียบร้อยแก้สมการจนเหลือค่า B1 นะคะ B1 ที่ได้ยังไม่ใช่คำตอบที่เป็นตัวเลขเพราะเรายังติด B2 อยู่เราทำได้แค่นี้นะคะ B1 ที่ได้เป็นสมการที่ 6 ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะคะเพราะเราไม่มีค่าอะไรแล้วเราก็พอก่อนทำไม่ได้นะคะตอนนี้เราเหลืออีกคู่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็คือ1ค่ะ3อ่ะไปทำ1กับ3จนให้ถึงตรงนี้เลยค่ะให้เวลาทำ1คู่กับ3สมการที่1กับสมการที่3ใช่ไหมคะ1เราจะกำจัด B0 เหมือนกัน1ก็ต้องคูณด้วยอะไรคะ 99.1 ส่วนสมการที่3คูณด้วย 17เราไปดูก่อนสมการที่1นะคะพอเราเอา 99.1 คูณเรียบร้อยแล้วเราได้เท่าไหร่ หน้าตาใหม่เป็นสมการที่7ถูกไหมคะ ส่วนสมการที่3เราคูณด้วย17ตลอดทั้งสมการนะคะเราได้สมการที่8ตอนนี้เราเอาอะไรลบก่อนดี7ลบ8หรือ8ลบ7อ่ะ8ลบ7เพราะเราบอกว่า B1 ที่สมการที่8มันมากกว่าใช่ไหมคะ หลังจาก ที่เราลบกันแล้วสิ่งที่หายไปก็คือ b0 เพราะ b0 ตอนนี้มีค่าเท่ากัน7ลบ8หรือ8ลบ7 b0 ก็หายอยู่ดีนะคะ เราเอา8ลบกับ7นะคะอันนี้หลังจากที่เราลบเรียบร้อยแล้วเราจะได้8ลบ7เหลือสมการอยู่แค่นี้ถูกไหมคะตอนนี้เรากำลังจะหา b1 จากสมการนี้แหละนะคะเราก็ทำอะไรคะ เราก็ ย้ายข้างถูกไหมคะ เราก็ย้าย b2 ก่อนเพราะ b2 ไม่เกี่ยวข้องกับ b1 b2 เป็นบวกเราก็ย้าย b2 ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง b2 เป็นลบนะคะ 1842.72 อยู่กับ b1 คูณอยู่เราก็เปลี่ยนเป็นหารตอนนี้เราได้ b1 ในรูปแบบของสมการนะเป็นมีค่าเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ค่าตัวเลขนะคะได้เป็นสมการ b1 นะคะเป็นสมการที่9สมการที่9ตอนนี้เรามี b1 ที่มาจากสมการ1คู่กับ2ก็คือสมการที่6ถูกไหมคะแล้วก็ b1 ที่ได้จากสมการที่1กับ3ก็คือสมการที่9ทั้ง2ตัวนี้ทั้ง6และ9คือค่า b1 เหมือนกันแต่หน้าตาสมการต่างกันแค่นั้นเองนะคะเป็นค่า b1 เหมือนกันแล้วก็เป็น b1 ที่มีค่าเท่ากัน b1 เหมือนกันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นสมการที่6กับสมการที่9มีค่าเท่ากันมันคือ b1 เหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้ง2สมการเลยทั้ง6และ9นะเป็นการที่เราหาค่า b1 ได้จาก1คู่กับ2แล้วก็1คู่กับ3ถูกไหมคะนั้น b1 ที่ได้มีค่าเท่ากันทั้งคู่6กับ9มีค่าค่าเดียวกันนะคะเราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะคะสมการที่6เท่ากับสมการที่9ด้านซ้ายเป็นสมการที่6ด้านขวาเป็นสมการที่9พอเราทำแบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่าถ้าเราแก้สมการนี้สิ่งที่เราจะได้คือค่าอะไรคะ ในสมการนี้เหลือตัวแปรกี่ตัว1ตัวเท่านั้นก็คือ b2 ถ้าเราถอดสมการออกมาได้แก้สมการได้เราจะได้ค่า b2 ออกมา เป็น b2 ที่เป็นตัวเลขด้วยนะคะได้ค่าตัวเลขทำยังไงคะแก้สมการยังไงดีถึงจะได้ b2 ออกมา ตอนนี้ทั้งสองสมการ มีตัวหารอยู่ทั้งหมดถูกไหมคะ ไม่ว่าเราจะย้ายตรงนี้ก็ถูกหารด้วย395คู่นี้ก็ถูกหารด้วย3955เหมือนกันนะคะย้ายไปไหนก็มีตัวหารติดตลอดนะคะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะเราเอาตัวหารออกไปก่อนนะคะทำยังไงคะไม่มีอะไรคะแค่ย้ายข้างเฉยๆไม่มีอะไรไม่ต้องคิดอะไรเยอะย้ายข้างเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนคุณสมบัติจากหารก็เปลี่ยนเป็นคูณแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ย้าย1842ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเราก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ 3955.48 ก็ไปอีกข้างหนึ่งก็เป็นคูณเรียบร้อยถูกไหมคะเวลาย้ายไป การคูณเวลามันหารอยู่มันก็หารทุกตัวถูกไหมอยู่ในรูปแบบนี้มันหารทุกตัวที่เป็นตัวหารหมดเพราะฉะนั้นเวลาไปคูณก็ต้องคูณทั้งหมดถูกไหมคะถ้าเขาย้ายกลับไป 1842.72 ย้ายไปอยู่อีกฝั่งเพราะฉะนั้นเวลาคูณก็ต้องคูณทั้งหมดของ ตัวตั้งฝั่งนี้ 3955.48 เวลาย้ายกลับไปเป็นเครื่องหมายคูณ ก็ต้องคูณทั้งหมด ตัวแปรที่มีอยู่เดิม ตอนนี้ทุกคนเข้าใจไหมคะว่าต้องทำอะไรตัวเองต้องทำอะไร ทำอะไรคะ เอาตัวเลขคูณเข้าไปในวงเล็บทั้งสองด้านถูกไหมคะ